รีบ รีบเร่งเร็วไว ขอบคุณค่ะ โอ้ยออกมากันเลยเงินโหลดว่ามันมันมัน <laughs> มาอื่นพอเด้อ ว่าสังเกตกับโปเขาสิ อาเชิญนะครับพ่อพ่อแม่แม่เป็นที่รักที่เคารพและที่สุดนะคะ ของที่สุด อ่ะผู้หญิงเบิ้งที่พัดขางนี่ก็จะไปเก็บเอาเงินคือเก่าด้วยนี่เด้อ อ่ะอีกจังหน่อยที่งานสาวหน่อยเป็นบันแพงเขากับที่ทำการแสดง ขอบคุณนะคะ ล่ำทีเนี่ย เดี๋ยวล่ำให้ฟัง แล้วอบละรวยว่ามาหาละรวยพวกขาเสงอใส่เปลี่ยน เอา คนขอล่ำ แล้วกระเป๋าไปตามลม อมคาถาลิ้นทองของสมมาพระโคดมสิจมห้วยขมนกา คาถาทำจบสิ้นลิ้นทองกะละเวกเสียงมนต์ขังใส่ผู้เฒ่าถึงยามเศร้ายาสุดหญิงเดโน อ่ะ คอยเป็นผู้รับลูกสาวเป็นผู้นั่งเอาเงินแล้วลูกนะ ตามรัฐบาลค่ายค่ะขอบคุณหลายๆบ้านค่ายใช้ภูมิคุณนี่แม่ โอ้เมื่อคืน
ใส่แม่แม่ร่ำเบิ้ง
เมื่อคืนนี่บ้านหนองเพราะว่า เออเมื่อคืนบ่ได้เบิ่งเพราะว่างานยกเลิกไป มาเบิ่งอยู่นี่บ่มียกเลิกไปแล้วกัน ผู้ข่อยบ่หนีข่อยบ่ได้เงินหมู่เจ้าว่าสั่นต่อไป เออ จ้า ขอบเออทายผู้ใดพอทายลูกเตะ เออเอาทายทายแล้วไปตีไว้หนาคอกเป็ดเด้อ
เอาคือว่าจังสันเนี่ย คือว่าจังสันแม่
เอาเป็ดว่าตาย
อ่า
เอ้ย
และหนูอุ๋งอิงมาถึงแล้วแถวทางไกล
โอ้
ได้ยิน บ่
แค่เออ
และลูกสาวหลาอีพ่อ
ค่ะ โอ้ยเอาทีละเอาเงิน ทีละ
อ่า
อ่า
อาแม่
ขอบคุณค่ะคุณแม่ให้ดู
เอามาเด้อพี่น้องเด้อเด้ออยู่ด้านนอกนะครับที่ศิวะสิโตเขามากกันเลยนะครับพี่น้องครับนะครับ
คุณยายสัน
เป็นอย่างก็เป็นแถวแข็งแข็ง
อันใดล่ะ เอากูก็ใส่ไปสลับเวอร์เอ้ยยังก็ได้ ครับโอ้ยเอื่นพ่อใหญ่บ่เว้าน้ำดอกกู
พญามอดจังไหนบ่เป็นพญามอด
สวัสดีครับพี่น้องครับ
เบิ่งคักๆเบิ่งคักๆอันนี้มันพญามอด อันนี้พญายมตัวนี้
นี่ ยงแหวะมึงติกูหมอดอีห่ามึง
โอ้มาบอกเสียงเขาคือแถบ เอาท่านผู้อาวุโสเขาไปใส่หมด
โอ้ยอยู่พุทธไทยสงฆ์กัน โอ้พุทธไทยสงฆ์ พุทธไทยสงฆ์กันไหนวะ
พุทธสงฆ์บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
เออ บ้านเจ้าไปกินกระแตวนะดิ
จักแล้วกูก็จำได้แต่บ้านกูเนาะบ้านกูอยู่เสริงสางเนาะ
โคราช
เออ อันนั้นอยู่กันไหนจ้ะ
อยู่เฮียน
อ๋อเขาก็อยู่เฮือนอะไรอีปอบนี่ก็ได้
พยัคฆ์
พยัคฆ์
พยัคฆ์สารคามอยู่พอ
พยัคฆ์สารคามจะได้พยัคฆ์กับพยัคฆ์กับตอนสารคามกับสารคามก็อีปอบนี่ก็ได้
อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม อยู่หน้าศรีนานวล โอ้จ้า โอ้ ไอ้จี ปกติว่าได้หรอพอเอ้ยมันโดนแล้ว
เอาเด็กน้อยดิ ลูกลูกเจ้าดิ
พ่อมันอยู่ไหน
เอาก็เป็นตาอองใส่ปีนะสู ไปหาหยอกลูกเขาที่ไรให้ เอาพี่น้องครับได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี่เลยครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาสู่ภายในนะครับพี่น้องครับ
เดี๋ยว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  เอาเสียงใหญ่คนนี้
สวัสดีครับพี่น้องที่อยู่ด้านนอกนะครับรีบเร่งเร็วไวซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่ภายในนะครับพี่น้องครับ
เออเสียงแบบนี้ เสียงแบบว่าใหญ่แล้วบอกเยอะทั้งหนานั่นน่ะสีบ่ไหวได้บ่เป็นแต่คนเสียครับ
คุณเราไง
ว่าจังไฟสอดไม่นี่ไหม
ก็จะไปหาซ่อมจะเขาเนาะ
เอาคนไปซ่อมแต่ปานนั้นคนก็มาได้พี่น้องอันนั้นอันนั้นมันเสียงคอย
เออ
อันนี้มันเสียงแห้งป่านนี้
ใส่ชุดนี้จะไปหายืนอยู่กลางป่าเลย
ยัง
กลัวเป็นงูเหลือมกูเรียนยาคักเลย
อีเมครับเอ้าพมอดพมอดหายตัวได้
ปอบ โอ้กูอยู่นี่
โอเค
มึงไปโดนตัวไหนมาเนี่ยอีปอบนี่
ยังแล้วก็ว่ามันเจ้าหายตัวได้
โอ้ เสือเล่นโทรศัพท์มาสนใจพูด
แต่ละเขาเอิ้นคนฉีตีมังมวน เอาสมบอกมากพอได้หาร้อยหกร้อยแล้วดิ
เนี่ย
อืมผมก็ได้สองร้อยสิบหกสิบนึง
ว้า คนผู้งามเป็นสิละ
คนทั้งนางเซยอยู่เขาบอกว่าสิขาเสยดิ
จ๋าทางไหนก่ะ
ยืมกันร้อยละเศร้าหมดแล้ว
เอาทางด้านข้างไม่มีเครื่องดื่มเนอะเอาขอบคุณครับ
อะ
โอ้ยี่สิบบาทก็ดีเงี้ยเพ
ติดหีหมากันน้ำเปรี้ยวได้เดี๋ยวนี้เงิน
จะมันว่าเป็นตายมันเนาะ
เอา
นี่ยังอ่ะ
คนสี่ยืมเงิน ถ้าเจ้าว่าขันหักกันแท้กันขันอยากเป็นพี่เป็นน้องกันอย่ายืมเงินกัน
เออ
เออมันสีสร้างกัน
ขอโลด
ผู้ใดผู้ใดผู้ใดคือว่าดีแท้
แต่ว่ากูอยากให้มึงสร้างกูอยู่เลย
เอา
อยากให้มึงสร้างกูอยู่
เอาสัตว์
มา
นี่คอยคือคืนสร้างเจ้าเงาเงาเราสันบัด
เฮ็ดดีๆดิ
อุ้ยจะยืมกันซะ
มันก็จะเห็นผลทันตาแต่สูเอ้ยเนาะเอาผู้ใดมีโฮมก็ถือโฮมเอานะครับมันก็มันบ่ตกแล้วล่ะมันคือสิเบิดละมันสิไปละพี่น้อง
เอ้า ผู้ใดมีโฮมก็ถือโฮมมาละ
อ่า
กระเจโฮมถือมันสิถือคนเป็นหรือโฮม
ว่าผมสิเนาะนั่นแหละประชาสัมพันธ์อยู่ทั้งหน้ากันอ่ามาครับพี่น้องครับนะฮะหาที่จอดรถตามสะดวกสบายของพี่น้องนะครับแล้วก็ล็อกประตูให้เรียบร้อยดูว่าล็อกประตูหรือยังนะครับพี่น้องครับเออ
มันหลอกเพลงไม่หลอกเพลงไป
ฮะได้แล้ววันนี้
ได้ยัง
ก็ตกห่วยพ่อบอกกับนักดนตรีไปได้เลยเนี่ย
เอา
ฮะ
เอาก็เราตีว่าใช้ไม่เผาวันนี้นะครับเรามาพบกับรูปแบบงานโชว์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เหรอ
เป็นงานโชว์ที่ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน
เออ
ในประเทศไทย
เอาคือมีเขียวเนาะบัดนี้
เป็นยักษ์เนี่ย
โอ้ยไปแจ้งตำรวจก่อน
แต่ว่าคนจังมึงมันเป็นตากินดอกเว้ย
นะ
กูเห็นดอกมันเป็นตากินจังหน่อย
แน่นในได้นี่แม่
วันนี้เรามาดูนะครับ
เห็นแนวสีแล้วแน่นในได้นี่
หมอลำหมอลำยุคดิจิตอลหมอลำสมัยยุคดิจิตอลเป็นยังไงตั้งแต่กี้สิเป็นหมอลำธรรมดานี่
เนี่ย อืม
มันมีไฟหลายสู้มันในเวทีสาวน้อยแทบจะไม่มีฉากแล้วมีแต่จอไปน้องมึงดูลงทุนหัวหน้าเคยบักสามสิบล้านอยู่บ่มีแต่จอเลยมาสั่นต่อ
แมน
จันจันเบนจันเบนเดี๋ยวมาโฟกัสไฟ
เออ
เออปีหน้านี่ปีหน้านี่กูย่านติด แอล อี ดี อยู่น้ำชุดนักร้องอยู่
ไฟขึ้นบางสั่น
นี่แหละอยู่พุ่งมึงนี่เป็นเห็นภาพ
โอ้ผู้ใดพามาปู
แล่นเร็ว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 คือกันกันนั่นล่ะเต้ย